บรรยากาศโค้งปิ้งงูสกลนครพี่น้องนี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสั่งกาแฟก่อน
ชาเขียวค่ะ ค่ะ พ่อไปไหนพ่ออะไร
เอาชาเขียวเหมือนกัน
ชาเขียวเย็น
ชา ชาเขียว
ชาเขียวนมสดเหรอ
ปั่นได้ป่ะครับมีปั่นป่ะ
ไม่มีปั่นค่ะ
อ๋อไม่มีปั่น <laughs> อ่าชาเขียวก็ได้
ชา
เป็นชาเขียวสองชาไทยหนึ่งนะคะหวาน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ปกติทั้งสามแก้วนะคะ
มันปกติป่ะ
ชาเขียวหวานน้อยค่ะ
หวานน้อยแก้ว
วันน้อยสอง
พ่อหวานน้อย
หวานน้อยสองนะ
ครับ
ชาไทยหวานปกติ
สามรายการหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท
ค่ะ ร้อยเท่าไหร่
หนึ่งร้อยหกสิบห้า
มัน มัน
เมื่อก่อนมันจะมีทานตะวันนะคะที่บานตอนนี้
มันหุบอยู่
<laughs> มันหุบไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อเขาถ่ายอยู่ในนี้
ค่ะ
แล้วมันเข้าไปได้ป่ะครับ
ได้ค่ะเดินข้ามไปถ่ายรูปฝั่งนู้นได้เลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ เขาแต่เขากำลังรดน้ำอยู่เราจะแวะอาบน้ำก่อน
บรรยากาศดีครับนี่ จึ๊บชึบชึบ
ร้อน
บรรยากาศดีไหมลูก นะ
ไม่
บรรยากาศดีนะ
ไม่
ต้นไม้เต็มเลยครับพี่น้องเนี่ย คนมักต้นไม้เนี่ยถึกใจนะครับ ต้นไม้เต็มเลย เดี๋ยวรอให้เขารดน้ำเสร็จก่อนแล้วกัน
ใช่ถ้าไปตอนนี้เปียก
เห็นไหม มีร้านกาแฟนะครับนี่ฮะ ตรงนี้อันนึง ร้านกาแฟไปต้อนรับ นักท่องเที่ยว อ๋อมีร้านกาแฟร้านเดียวนี่บ่ครับอยู่นี่
ค่ะ
อ๋อเอาแล้วข้างบนนี่สิครับ
ข้างบนตรงไหนคะบนหัวใช่ไหมคะ
อ่านะฮะ
ตรงนั้นจะ
ครับ
อ่าผู้ว่าจะมาเปิด
อ๋อ อ๋อ ผู้ว่าจะมากพี่น้องมือนี้ นี่ฮะ แล้วขึ้นไปตรงไหนฮะ ข้างบนนะครับ
ค่ะข้างบนจะเป็นหมวกค่ะเป็นโค้งปิ้งงูก็มีจุดให้ถ่ายรูป
อ๋อ
ข้างหมวดก็จะเป็นน้ำตกอะค่ะทางลงน้ำตกแต่ว่าไม่แน่ใจว่าน้ำตกจะยังมีน้ำอยู่ไหม
อ๋อแต่ว่ากาแฟมีมีที่เดียวนี่
ใช่
อ๋อ ครับ บรรยากาศกำลังดีเลยครับแดดแดดกำลังมาหนาวเย็นๆหน่อยๆนี่ โอ้ ครับ โค้งปิ้งงูนะครับครั้งแรกคือกันที่ได้มาคนสกลนะครับ คนสกล ใหญ่เท่าป่านนี้ก็ยังบ่ทันได้ เคยมาโค้งปิ้งงูนี่ ชึบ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  อ้าวแม่หนูไปไหนลูก
เข้าห้องน้ำ
อ๋อเดี๋ยวพ่อเข้าห้องน้ำก่อนพ่อ อีสานบ้านเฮานะครับมันก็มีจุดท่องเที่ยวอีกหลายอย่างนะครับที่เฮายังบ่เคยเห็น ก็ มีโอกาสก็ พากันมานะครับท่องเที่ยวเบิ่งนะครับเมืองไทยนะครับมีของดีๆอีกหลายอย่าง
เราไปเดิน โอ้เขายังรดน้ำอยู่
ชาเขียวนะครับนี่ฮะ กินชาเขียวนะฮะ บ่กินกาแฟนำบ่เถาะ <laughs> เป็นคนบ่กินกาแฟ กินได้แต่ชาเขียว นมเย็นประมาณนี้
อืม ค่ะ
ชึบอืม
เด็กง่วง
วันนี้เปลี่ยนเป็นกินชาเขียว เขาบอกชาเขียวลดน้ำหนักแต่จริงๆต้องกินแบบไม่ใส่นม
ไปต่อพี่น้องนี่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศ นะครับ เข้าได้ ชาเขียวมาแล้วนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวย่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไปเบิ่ง ว่าโค้งปิ้งงูเพิ่นเนี่ย นะครับสวยงามส่ำใด นี่นะครับ นี่ <coughs>
ตรงนั้นเป็นมุม
อันนี้ไปถ่ายตรงนั้นป่ะแม่ แม่มันเหมือน มันเหมือนมีเดินเดินขึ้นไปได้นะ ไอ้ตรงนั้นขึ้นได้ป่ะครับ อ๋อได้นะครับครับผม ไป นี่ไงแม่เดี๋ยวเดินชมวิวตัวนี้ก่อน นี่ เขามีจุดไอ้ ชมวิวนะครับถ่ายรูป นะฮะนี่ ฟับฟับ ฟับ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 
ตกใจอีก
ฟับฟับ
ฟันเหยินเลย
นี่นะฮะโอ้ บรรยากาศของบนนี่
ถ่ายหน่อย
สวยงามครับยามแลงนะจะบรรยากาศดี อันนี้เขายังมาเสานะครับ แปดโมงกว่า นี่นะครับ
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของสกลนะฮะโค้งปิ้งงูว่าซะ มื้อนี้ผู้ว่าเพิ่นจะมาเปิดงาน นี่ครับพระเจ้ากำลังจัดงานอยู่ข้างล่างอยู่ นะครับเนี่ย ชื่อ เราเดินขึ้นไปนั้นอีกหนึ่ง
ถ่ายก่อนเร็วๆถ่ายก่อน
เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายรูปตรงนั้น
ฟันฟัน
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
เอาปิดเน็ตก่อนเลย อืม
อือ
ไปต่อครับ เนี่ย <coughs> เดี๋ยวไปต่อครับ ไปต่อไปต่อ นู่นครับข้างบนเลย มื้อนี้พาเลาะไอ้โค้งปิ้งงูนะครับให้ทุกซอกทุกมุม เพราะว่าเพิ่นมีอีหยังแหน่ โดนๆที่จะได้มานะครับ ไปลูกนู่นมีไดโนมีไดโนเสาร์อยู่เนี่ย
คอแห้ง แม่มาชอบกินชาเขียวมากกว่าชาไทยอะ
ทำไมมันแบบสะพานแบบเดินขึ้นไปแบบเหนื่อย
ไป มันเดินขึ้นเขาไงลูกเนี่ยเห็นไหม
ดีเลยเปลี่ยนรองเท้าคู่นี้มานี่อ่ะ
เดินขึ้นเขาเลยเหนื่อย
ก็เอาส้นสูงมานะ
รองเท้าแตะไม่เลย
ไปไปไป เดินดีๆสิลูกฮะ
ทำไมรูปไปอย่างนั้นเดินอ้าไปหมดเลยพ่อ
เดินเหมือนไอ้พวกนั้นไงเดินเหมือนไอ้พวกนั้นไงพวกนั้นพวกใหญ่
พ่อ
เดินนะอ่ะจริงมันเดินนะตรงนี้
โหยเหนื่อย รถนะรถนะ
ไป
ทำไมเขาเข้าไปฝั่งนั้นได้อะ
เขาได้ไง
อ้าว
มีเรานี่
โอ๊ย
โค้งปิงงูดอก เนี่ยครับโค้งเป็นโตเอส
ถ่ายมุมแบบนั้น
หลายรอบนะเนี่ย ไปไปต่อนู่นต้องไปถ่ายมุมนู้นเนี่ยเห็นไหมเขานั่งอยู่เนี่ย นั่นตรงนั่งเนี่ย เอ้า
เนี่ยเขาไปน้ำตกได้ด้วย
น้ำตกเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงถามก่อน โทษครับ น้ำตกมีน้ำบ่ครับนะ อ๋อน้ำแห้งเหรอครับ อ๋อ
ส่วนมากเขาจะมาในน้ำจะแห้ง
อ๋อน้ำแห้งเลยใช่ไหมตอนนี้
ได้มีแต่ธรรมชาติอย่างเดียว
อ๋อมีแต่ป่าใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับผมขอบคุณครับ
มาจากที่ไหนเนาะท่าน
อยู่สกลนี่แหละครับ แต่แต่พอดีทำงานอยู่สมุทรปราการครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปถ่ายกล้องแล้วพอได้มีผลงานอยู่เด้อ
ได้ได้ครับผมได้ครับผมถ่ายใครครับถ่ายผมป่ะ
หมู่เลยครับ
อ๋อโอเค
คนเดียวจัดจะคน
ต้องให้เห็นหน้าก็ได้หรอกครับ
อ่าเห็นเห็นครับผมเป็นยังครับเห็นรถ ไม่มีปัญหาครับ
ในห้องก็จะได้เจอถ่ายคือกัน
ครับ
จะได้ลุงตั้งกล้องลุงกล้องมันตั้งสมัย
เซลฟี่ป่ะครับ
พอธรรมดาครับยืนธรรมดา
เอาธรรมดาอ่ะโอเค
สอง โอเคครับสุดยอดจะจะส่งนักท่องเที่ยว
อ๋อ
เขาสิดักถ่ายคือกัน
โอเคครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวผมผมขึ้นไปข้างบนครับผม
เขาจะเป็นย่ามช่วงล่างนี่
อ๋อได้ครับผม
น้ำแห้งตอนนี้
น้ำแห้งเดิน
อย่างนี้อ่ะ
เดินไปชมได้
วีตายไปเลย
นี่ไง เห็นไหมจุดนี้ป่ะ
อื้อหือ
เออนี่ก็สวยไหมแม่เห็นไหม
เกือบหมด
ไงไหม
สงสัยหิวน้ำจัด
เขาเอาไอ้นี่มา เอานี่มาใส่ต้นไม้แม่เห็นป่ะเนี่ยแม่สวยเลยเห็นไหม
อืม เอ้ยแย่งอ่ะ
ฮะ ไปดูก่อนได้ป่ะแล้วค่อยมาถ่าย
แย่งอีกแล้ว โอ้โหร้อนเลยที่ตรงนี้ก็มีนี่
นี่ไง
เหนื่อย
โอ้บรรยากาศดีนะครับ นี่ เฮ้ยข้ามีดอกซากุระด้วยเห็นไหม
ต้นปอบใช่ปะ
เออ
เหมือนเลยนะ
นี่ปิงงูปิงรักเห็นไหมนี่ ชืบนะครับจุดนี้เป็นจุดอีกจุดมุมหนึ่งนะครับที่เขามาถ่ายรูปกัน นะ มีเหล็กเก่านะครับล้อเก่าเฮานะฮะอยู่ข้างล่าง นี่ครับ ชื่อ เป็นโค้งที่เป็นโค้งตัวเอส ตัวเอสหลายรอบนะฮะ เอสหลายรอบลงไปข้างล่างเลย นี่บรรยากาศ ดีครับ มาเบิ่งไอเดียนะครับในการที่จะตกแต่งนะสวน หรือว่าธรรมชาติ เอาไปหน้าค่าพันใหม่นะฮะสกลนคร นี่ เอามุมนี้ก็สวยนี่มาถ่ายรูปให้ ชื่อ อ๋อเพิ่นมีจุดบริการนะครับเนี่ยกาแฟฟรีพร้อม เนี่ยนี่ครับโค้งโค้งปิ้งงูนะฮะทั้งเบิด ตามแผนที่ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะฮะเนี่ย โค้งปิ้งงู ตอนนี้ นะครับผมอยู่ประมาณจุดนี้นะฮะนี่ แล้วก็มีเลขเก้านะฮะ ข้างล่างลงไปก็จะเป็นสวน นี่ครับ มีดอกซากุระพร้อมครับตรงนี้ นี่ฮะ
หนึ่งสองสาม
พ่อใจเร็วๆสิพ่อไปพ่อไปได้กับรถ
หนึ่งสองสาม
ดอกซากุระอยู่ภูพานพี่น้องนี่เคยเห็นบ่ นะครับ นี่ฮะ งามทั้งปีนะครับบ่ต้องรดน้ำ เนี่ยบ่ต้องรดน้ำนะครับเนี่ย ดอกซากุระ มันก็เพิ่มบรรยากาศนะครับ ได้อีกแบบหนึ่ง นี่ ชื่อ เนี่ยฮะ โอ้บรรยากาศดีแท้ครับมุมเนี่ย ปึ๊บ อืม เบิ่งรถนะครับเบิ่งโค้งมันโค้งดีครับ อ่าสมคำล่ำลือบ่นะครับโค้งโค้งปิ้งงู ครับ ผู้ใดบ่เคยมาก็แนะนำนะครับเด้อ ผ่านมาแถว ภูพานนะครับแวะเข้ามา อ่าชมนะครับบรรยากาศ ของดีนะครับเมืองสกลบ้านเฮา นะครับ อีสานบ่มีเหงานะครับ เนี่ย อีสานมีแต่ความสุข ขอแค่เรามองเห็นนะครับความสุขอยู่ข้างๆเรานี่แหละ เราก็จะสุขเอง นะครับบ่ต้องร่ำรวยหยังมากมาย นะฮะ ความสุขมันเกิดได้ที่ใจเราเอง นะครับ <laughs> ไป เดี๋ยวลงแล้วครับพี่น้องนี่ เอามาชมจุดนี้เดี๋ยวเราไปชมข้างล่างนะครับมีอีกจุดหนึ่ง น้ำตกคำหอมนะครับเนี่ย แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นกะ น้ำบ่มีนะฮะมีแต่บรรยากาศนะครับสวน มีแต่บรรยากาศสวนเนี่ยข้างใน ต้นไม้นะครับ ถึกใจคนบ้าปลูกต้นไม้นะฮะแบบแบบ แบบผมนี่นะฮะ ผมชอบต้นไม้ ลมเย็นขนาดนะฮะ สวนนาคาพันธุ์ใหม่นะครับอีก สิบปีนะก็คือจะบรรยากาศประมาณนี้ อันนี้เขาก็เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ความสุขของผมก็คือต้นไม้ แล้วก็ครอบครัว นี่ฮะ มีสำนีก็สุขใจแล้วนะครับ ไปต่อข้างล่าง
ฉันก็อยากแบบ
บรรยากาศดีนะครับมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้เราบ่หนาวปานใด
เห็นไหมครับ
ค่ะคุมื้อน่ะหนาว
เพราะว่าเขาว่ามันจะไอ้
มันลดลงแน่จักหน่อยจ้ะ
ลดลงป่ะครับ
มันจะอุ่นอุ่นขึ้น
อ๋ออ๋อคู่มือคู่มือนี่นะไอ้กันหนาวกว่านี้
คุมื้อหนาวกว่านี้ค่ะ มีมื้อนี้ละร้อนนะ
อ๋อ
<chuckles>
ผมก็ว่าเอ้ามื้อนี้คือบ่ค่อยหนาวเพราะว่าผมมาจากสมุทรปราการ
ค่ะ
ครับไปนอนอยู่ไอ้ริมริมเขื่อนโฮมสเตย์ครับข้างบน
โอ้ขี่รถมอไซค์บ่ได้เลย มันเย็นเข้าไปในกระดูกเลย <chuckles> ผู้ว่าเพิ่นสิมาเปิดงานนี่แหละจักหน่อยสี่โมงค่ะ
ครับอืม อืม ว่าจะมาเที่ยวนี่เพื่อไปธุระในตัวเมืองกะ
อ๋อ
กับผมอยู่ไอ้เจริญศิลป์พุ่นครับ
อ๋อจ้ะงานทาสเด้งานทาสเชิงชุมแวะเที่ยว
อ๋องานอ๋อเขาเขามีงานทาส
ค่ะ มีค่ะ เริ่มแล้ว
อืม
มามาบ่ทันแห่ดาวเนาะเมื่อวานนี้เขาแห่ดาว
งานทาสเชิงชุม ครับ แห่แห่อยู่ในตัวเมืองบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อเขามาจากท่าแร่นะครับที่ว่า
แม่นแห่สะแลแล้วก็แห่ทะแลที่ยี่สิบสามที่ยี่สิบห้าก็เข้าในเมืองแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อ ยี่สิบห้าเขาในเมือง
ต้นแต่
อ๋อ
หล่นอยู่เบิดมือใบ หมากมันอยากเบิดละ
อยู่บ้านผมก็ปลูกต้นไม้เด้ครับ อยู่บ้านผมปลูกไม้ป่าแบบนี้แหละครับต้นยางนาต้นไม้สักต้นไม้พะยูง
อ๋อจ้ะ พวกไม้ยูงพวกนั้นนะ
ของผมขี้คร้านเฮ็ดไร่เฮ็ดอ้อยก็เลยปลูกเบิดเลยเฒ่าพ่อจะบ่ได้ต้องมาเฮ็ดเฮ็ดอ้อยเฮ็ดเฮ็ดมัน
การ แม่ ถ้ามันใหญ่ได้เงินดีเด้อปลูกไม้
ครับ ปลูกเอาเอาเอาธรรมชาติจังซี่แหล้วครับบ่แม่นหยังดอกปลูกเอาธรรมชาติ
จ้ะ ปลูกยางนาก็โหยบิอันนั้นเนาะ
ครับ
เฮ็ดเนาะ
ของผมปลูกได้มาห้าปีแล้ว
อืม
ต้นก็ ซ้ำต้นนี้ละมั้งนี่แหละ
จ้ะ
แต่ว่าแต่
เอาเสื้อเฮ็ดไปใส่
แม่นครับเชื้อเห็ดไปใส่นำ
เฮ็ดละโงก
ครับ
เออเฮ็ดละโงกแล้วเกิดมัน
เห็นบ่บักก้องห้วยไร่เนาะมันเฮ็ดเนาะ
ครับ อ๋อผมเกิดมาสามสี่ปีแล้วครับ
อืม
ตั้งแต่ปีปีที่สองครับ
จ้ะ ได้
ก็ได้กินได้กินก็พ่อได้กินในเห็ดละโงกครับ
จ้ะ เที่ยวไปเรื่อยๆ
ครับ <laughs> คนมักต้นไม้ก็เลย
<laughs>
<laughs> เลยแวะนิดนึงครับ
จ้ะ แล้วนี่ละอุ่นขึ้นคุมื้อแล้วอุ้ยหนาว
หนาวที่ครับอืม
จ้ะนี่ต้นใหญ่นี่ล่ะบ่หนาวจ้ะ
อ๋อทุกวันพี่เขาว่าหนาว วันนี้ไม่หนาว
ฝากส่งเสื้อแขน
ลงมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับโค้งปิ้งงูนะครับบรรยากาศ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็ เชิญชวนนะครับโค้งปิ้งงูสกลนคร นะครับก็ยังมี ต้อนรับ นักท่องเที่ยวนะครับสุขุสุขคนอยู่ คือเก่านะฮะ ก็มาเที่ยวกันเบิ่ง นะครับ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่เขาแบบ อันนี้กัน นะฮะ
น้องๆมาเชิญรับกาแฟตรงนี้ได้นะคะ
อ๋อครับผม <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> เอาไปอะไรแม่กาแฟ อ๋อขอบขอบขอบคุณครับ
ไปเอาไป
<laughs> ไปแล้วครับพี่น้องเบิดแล้ว นะฮะ เอานี่ไงข้างล่างแม่ยังไม่ไปเลยเนี่ย นี่ไงข้างล่างเนี่ย อีกจุดหนึ่งครับนี่ นะครับอีกจุดหนึ่ง Amazing เนี่ยฮะ Amazing ปิ้งงูเนี่ย ครับผม เดี๋ยวเราจะข้ามถนนนะครับไปข้างนู้น เนี่ยเพื่อไปจุด อีกจุดหนึ่งนะครับไปให้มันครบนะครับ น่านที่นะครับตั้งแต่อยู่สกลเนี่ยตั้งแต่เป็นคนสกลแท้ๆก็เพิ่งเคยมานี่แหละครับ นี่บรรยากาศร้านกาแฟเพิ่นนะฮะนั่งชิวๆนี่ ตรงนี้ได้เลย นะครับ เชิญชวนครับนักท่องเที่ยว เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเฮานะครับให้มัน คึกคัก เพราะว่าเศรษฐกิจก็บ่ก็บ่ค่อยดี <coughs> เดี๋ยวจะข้ามไปถ่ายรูปนะฮะนี่ข้างหน้าครับ นี่ไงทางม้าลาย นี่ฮะ ไปเลยรถรถไม่มีแล้วไป เอ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาถ่ายรูปนะครับระวังลื่นนะลูก
มาจริงไหมเนี่ย
นี่ไงไม่เอาต้นน้ำ นี่ครับ
ไปตรงหญ้า
Amazing ปิ้งงู
ไปตรงหญ้าบอกว่าไปตรงหญ้า
เนี่ย นี่ครับ
ก็บอกอยู่
เย่
อ่านว่าอะไรข้าวภาษาอังกฤษ
มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
รู้
อยู่คนละฝั่งกับไออ่าอยู่เกาะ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 อยู่ตรงนี้แม่ตรงกรมทางหลวงนี่นี่อยู่คนละฝั่งกับกรมทางกรมทางหลวงนี่เออ